อ้าว วันนี้โมเม Channel มาให้ดูนะครับผม ตอนนี้ใกล้จะส่งงานได้แล้วครับผม ก็มีเก็บรายละเอียดเล็กน้อยอีกนิดนึง แล้วก็ขัดแล้วก็ทำสีนะครับ คันนี้ทำสี แล้วก็คันนี้ก็เหลือดิสหลังนะครับผม เหลือทำตัวจับดิสหลัง โอเค พวกเบรกหน้าพวกเบรกคันเบรก เร่งเรียบร้อยละ คันนี้ลูกค้าไม่เอาเครื่องนะครับผม เอาเฉพาะโครงไม่เอาเครื่อง คันนี้พร้อมเครื่องนะครับทำสีด้วย พร้อมขับ โอเค เดี๋ยวจะต้องเก็บรายละเอียดเล็กน้อยอีกนิดนึง ก่อนส่งงาน โอเค เพื่อท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับผม โอเค มีราคาแบบพร้อมขับแล้วก็ทำเฉพาะ ไม่เอาเครื่องเป็นโครงเข็นนะครับผม โอเคไปแล้วครับ